สวัสดีครับนักเรียนพบกับครูวันเฉลิมติวสร้อยในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 อีกแล้วนะครับหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ชีวิตกับสิ่งแวดล้อม ในหัวข้อหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับเราจะยังอยู่ในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมครับ และบทเรียนในวันนี้นะครับเราจะเรียนในเรื่องของโซ่อาหารครับ มาตรฐานการเรียนรู้ว 1.1 และตัวชี้วัดป .5 ข้อที่ 3 จุดประสงค์การเรียนรู้ข้อที่ 1 ครับนักเรียนจะต้องสามารถอธิบายโซ่อาหารและสิ่งมีชีวิตที่เป็นผู้ผลิตและผู้บริโภคได้ ข้อที่ 2 นักเรียนนะครับจะต้องเขียนโซ่อาหารเนี่ยและระบุหน้าที่ของสิ่งมีชีวิตที่เป็นผู้ผลิตและผู้บริโภคในโซ่อาหารได้ครับ ข้อที่ 3 นักเรียนจะต้องมีความรับผิดชอบนะครับและมุ่งมั่นในการทำงานที่ได้รับมอบหมายครับมาถึงปัญหาชวนสงสัยนะครับนักเรียนจะเห็นนะครับว่ามีภาพสัตว์นะครับทั้ง3ชนิด จะเป็นกระต่ายนะครับงู และเหยี่ยว จากปัญหานี้นะครับคำถามชวนสงสัยเนี่ยสัตว์อะไรบ้างครับนักเรียนที่ถูกกิน ย้ำนะครับว่าสัตว์อะไรบ้างที่ถูกกินครับ กระต่ายถูกกินได้ไหม ได้ งูถูกกินได้ไหมครับ ก็ได้เหยี่ยวถูกกินได้ไหม ก็อาจจะได้นะครับ ทีนี้นอกจากถูกกินแล้วสัตว์อะไรบ้างครับที่กินสัตว์เป็นอาหาร ก็คือบริโภคเฉพาะสัตว์นะครับไม่บริโภคพืช กระต่ายก็คือบริโภคพืชเป็นอาหารหรือว่ากินพืชเป็นอาหาร งูก็คือกินสัตว์เป็นอาหารและเหยี่ยวก็กินสัตว์เป็นอาหารครับ เอาละครับจากปัญหาชวนสงสัยนี้เราจะไปเรียนรู้ในบทเรียนโซ่อาหารมาพร้อมกันครับ คำถามสำคัญนะครับการกินอาหารของสิ่งมีชีวิตเมื่อเขียนเป็นโซ่อาหารแล้วเนี่ย มีลักษณะอย่างไรครับ เข้าสู่กิจกรรมโซ่อาหารครับ วัสดุอุปกรณ์ที่นักเรียนจะต้องมีนั่นก็คือตัวอย่างภาพครับสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดในโซ่อาหารครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นภาพของสุนัขจิ้งจอกหญ้ากระต่ายนะครับ ส่วนภาพที่2เนี่ยก็จะเป็นปลาใหญ่ปลาเล็กนกกระยางพืชน้ำ และวิธีทำนะครับนักเรียนแบ่งกลุ่มครับแต่ละกลุ่มเนี่ยร่วมกันสังเกต ภาพสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิด ในโซ่อาหารนะครับจากนั้นเรียงลำดับครับสิ่งมีชีวิตที่มีการกินเป็นทอดๆและเขียนโซ่อาหารให้ถูกต้องครับ คำถามก่อนทำกิจกรรมนะครับ คำถามสำคัญในการทำกิจกรรมโซ่อาหารนี้คืออะไร คำตอบก็คือการกินกันของสิ่งมีชีวิตครับเมื่อเขียนเป็นโซ่อาหารแล้วเนี่ยมีลักษณะอย่างไร เอาละครับนักเรียนเรามาเข้าสู่กิจกรรมนะครับโซ่อาหารและลงมือทำพร้อมๆกันได้เลยครับไป และนี่นะครับก็เป็นตัวอย่างคำตอบครับของการบันทึกผลการทำกิจกรรม จะเห็นนะครับว่ามีสิ่งมีชีวิต2ชุดด้วยกันครับ ชุดแรกนะครับคุณครูจะเขียนว่าเป็นโซ่อาหาร1นั่นก็คือมีหญ้า แล้วก็ลูกศรนะครับชี้ไปด้านขวามือ แล้วก็กระต่าย ลูกศรชี้ไปด้านขวามือแล้วก็สุนัขจิ้งจอกนี่คือลักษณะของโซ่อาหารที่1ครับส่วนโซ่อาหารที่2นะครับจะเริ่มที่พืชน้ำก่อนเลยแล้วก็หัวลูกศรชี้ไปทางปลาเล็กปลาใหญ่และนกกระยางครับ จากตัวอย่างคำตอบเมื่อสักครู่นี้นะครับนักเรียนเรามาเข้าสู่คำถามหลังทำกิจกรรมครับ คำถามข้อแรกครับ สิ่งมีชีวิตที่เป็นผู้ผลิตนะครับมีอะไรบ้าง จากภาพโซ่อาหารเมื่อสักครู่นี้นะครับสิ่งมีชีวิตที่เป็นผู้ผลิตนะครับมีอะไรบ้าง คำตอบก็คือ ได้แก่หญ้าและพืชน้ำครับ และสิ่งมีชีวิตนะครับที่เป็นผู้บริโภค นะครับมีอะไรบ้าง คำตอบก็คือกระต่ายสุนัขจิ้งจอก ปลาเล็กปลาใหญ่และนกกระยางครับ โซ่อาหารคืออะไร จากที่นักเรียนได้รู้ตอนต้นใช่ไหมครับว่าบทเรียนนี้ นั่นก็คือเรื่องโซ่อาหารแล้วโซ่อาหารนั่นคืออะไร คำตอบก็คือโซ่อาหารคือการกินต่อกันเป็นทอดๆครับ ต่อกันเป็นทอดๆของสิ่งมีชีวิต และสรุปผลการทำกิจกรรมได้ว่าอย่างไร นักเรียนสามารถสรุปเป็นความเข้าใจของนักเรียนเองได้เลยนะครับ คำตอบนั่นก็คือการกินต่อกันเป็นทอดๆของสิ่งมีชีวิตเรียกว่าโซ่อาหารครับ แล้วเพราะเหตุใดครับพืชจึงถูกจัดว่าเป็นผู้ผลิตของโซ่อาหาร ก็เพราะว่าพืชนะครับสามารถสร้างอาหารเองได้ครับนักเรียนแล้วอาหารที่พืชสร้างได้นั้นนะครับก็คือน้ำตาลครับ โดยปัจจัยสำคัญนะครับก็คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จากอากาศ น้ำจากดินครับแสงอาทิตย์และคลอโรฟิลล์ซึ่งเป็นสารสีเขียวในพืช เรียกการสร้างอาหารว่าการสังเคราะห์ด้วยแสง ปัจจัยและผลการสังเคราะห์ด้วยแสง ตามสมการนี้ครับ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์รวมตัวกับน้ำ ได้รับแสงอาทิตย์นะครับ มายังคลอโรฟิลล์ จะได้เป็นน้ำตาลกลูโคส และแก๊สออกซิเจน และน้ำครับ และเพราะเหตุใดครับ ในโซ่อาหารสัตว์จึงถูกจัดว่าเป็นผู้บริโภค เพราะว่าสัตว์นะครับสร้างอาหารเองไม่ได้ครับนักเรียนต้องอาศัยการกินพืชหรือกินสัตว์ หรือกินทั้งพืชและสัตว์นะครับ เราเรียกสัตว์ที่กินสัตว์อื่นว่า ผู้ล่าครับ และเรียกสัตว์ที่ถูกกินว่าเหยื่อ สัตว์บางชนิดนะครับเป็นทั้งผู้ล่าและบางครั้งก็เป็นเหยื่อด้วยครับ ตามภาพด้านล่างนี้นะครับจะเห็นว่าโซ่อาหารจะมีกระต่ายที่เป็นเหยื่อใช่ไหมครับ และถูกผู้ล่า นั่นก็คืองูนะครับมากิน แต่ในขณะเดียวกันนั้นงูก็เป็นเหยื่อของเหยี่ยวนะครับ เพราะเหยี่ยวก็คือเป็นผู้ล่าอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นโซ่อาหารนี้จึงมีเหยื่อ แล้วก็ผู้ล่าและเป็นเหยื่อในขณะเดียวกันด้วย แล้วก็ผู้ล่า ต่อไปครับในระบบนิเวศต่างๆสิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารเองได้นั้นนะครับจัดว่าเป็นผู้ผลิต เช่นต้นหญ้าต้นข้าวใบไม้ส่วนสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้นะครับต้องกินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหารก็จัดว่าเป็นผู้บริโภคครับ เช่นหนอนนกเหยี่ยว ซึ่งมีทั้งผู้บริโภคพืช ผู้บริโภคสัตว์และผู้บริโภคทั้งพืชและสัตว์ครับ ความสัมพันธ์ของโซ่อาหารหลายๆโซ่อาหารนะครับมารวมกันเนี่ยเรียกว่าสายใยอาหารนะครับนักเรียน ต่อไปนะครับเรามาสรุปสิ่งที่เข้าใจเป็นความรู้ร่วมกันครับนักเรียน อันดับแรกนะครับโซ่อาหารหรือว่าฟู้ดเชนเนี่ยคือการกินต่อกันเป็นทอดๆครับของสิ่งมีชีวิต และหลักการเขียนโซ่อาหารนะครับนิยมให้ผู้ถูกกินนะครับอยู่ทางด้านซ้ายมือครับ และผู้กินนะครับหรือผู้บริโภคอยู่ทางด้านขวามือครับ และปลายหัวลูกศรนะครับจะชี้ไปทางผู้กิน เสมอครับ ลำดับต่อไปนะครับให้นักเรียนแต่ละกลุ่มร่วมกันวางแผนออกแบบและเขียนแผนภาพความคิดนะครับเรื่องโซ่อาหารจัดทำเป็นชิ้นงานครับ และแบบประเมินชิ้นงานนะครับคุณครูก็จะมีทั้งหมด4เกณฑ์ครับให้นักเรียนจัดกระทำแผนภาพและข้อมูลอย่างเป็นระบบสอดคล้องกันนะครับ และนำเสนอด้วยแบบที่ชัดเจนถูกต้องครอบคลุม และมีการเชื่อมโยงให้เห็นภาพรวมด้วยครับ และนี่ก็เป็นตัวอย่างผลงานนะครับแผนภาพความคิดเรื่องโซ่อาหารครับ ได้เห็นนะครับว่าในตัวอย่างผลงานเนี่ย มีสิ่งมีชีวิตทั้ง3ชนิดนะครับก็จะเป็นกระต่าย ที่เป็นเหยื่อนะครับงู นะครับที่เป็นผู้ล่าแล้วก็เป็นเหยื่อของเหยี่ยวด้วยนะครับซึ่งการกินต่อกันเป็นทอดๆนี้ของสิ่งมีชีวิตเรียกว่า โซ่อาหารครับ นักเรียนแต่ละกลุ่มนะครับนำเสนอผลงานแผนภาพความคิดเรื่องโซ่อาหารเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆร่วมกันตรวจสอบและแก้ไขให้ถูกต้องครับ นักเรียนประเมินผลงานของตนเองนะครับตามเกณฑ์ที่ประเมินกำหนดไว้และร่วมกันคัดเลือกผลงานดีเด่น จะแสดงผลงานหรือเผยแพร่ในเว็บไซต์ หรือ Facebook ของโรงเรียนเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้นักเรียนชั้นอื่นๆครับ นักเรียนนะครับตรวจสอบหรือประเมินขั้นตอนต่างๆด้วยนะครับว่าบทเรียนนี้ที่เรียนมาเนี่ยมีจุดเด่นอะไรบ้างจุดบกพร่องอะไรบ้างที่ยังมีความสงสัย หรืออยากรู้อยากเห็นในเรื่องอื่นๆอีกนะครับสามารถระบุได้เลยนะครับและเราจะมาทำแบบทดสอบปรนัยกันครับในบทเรียนนี้ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ ข้อที่1ครับนักเรียนจะเป็นแผนภาพโซ่อาหารมาให้นะครับ จากแผนภาพโซ่อาหารข้างต้น A หมายถึงข้อใดครับ แผนภาพก็จะมีข้าวโพดใช่ไหมครับที่เป็นผู้ผลิต ตั๊กแตนที่เป็นผู้บริโภคแล้วก็มาเป็น A A หมายถึงข้อใด 1. นก 2. ช้าง 3. กวาง และ 4. กระต่าย ดูจากลักษณะของสิ่งมีชีวิตนะครับที่จะต้องมาบริโภคหรือว่ากินตั๊กแตนเนี่ยช้าง ดูมีความเหมาะสมไหมครับก็อย่าง กวาง หรือกระต่ายหรือว่านกนะครับนักเรียนสามารถตอบได้เลยนะครับและคำตอบนั่นก็คือ ข้อที่1ครับนกนั่นเองครับเหตุผลก็เพราะว่านกกินตั๊กแตนนะครับแล้วตั๊กแตนก็เป็นเหยื่อนกเป็นผู้ล่าครับส่วนช้างกวางและกระต่ายนั้นไม่กินตั๊กแตนเป็นอาหารนะครับจึงไม่ได้อยู่ในโซ่อาหารดังกล่าวต่อไปข้อที่2ครับข้อใดไม่ใช่ผู้ผลิตข้อใดไม่ใช่ผู้ผลิตนะครับ 1. เห็ด 2. ต้นข้าว 3. ต้นหญ้า 4. สาหร่าย ถ้าไม่ใช่ผู้ผลิตนะครับ คำตอบก็คือ ข้อที่1ครับ เหตุผลก็เพราะว่าผู้ผลิตนะครับคือสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารเองได้ครับ โดยการสังเคราะห์ด้วยแสง แต่ว่าเห็ดเนี่ยจัดว่าเป็นจุลินทรีย์นะครับก็คือเป็นผู้สลายสารอินทรีย์ในระบบนิเวศ ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ครับ ข้อที่3ครับ โซ่อาหารนะครับดังกล่าวก็จะมีพืช แมลง กบ แล้วก็ A แล้วก็เหยี่ยวครับ จากโซ่อาหารดังกล่าวนะครับ A ควรจะเป็นสัตว์ชนิดใด 1 สุนัข 2 งู 3 ไก่ 4 หนู ดูจากสิ่งมีชีวิตก่อน A นะครับนักเรียน จะเป็นกบใช่ไหมครับ แล้วก็สิ่งมีชีวิต ด้านหลัง A ที่ จะต้องมากิน A เป็นเหยี่ยว นักเรียนลองวิเคราะห์นะครับ ดูซิว่าสิ่งมีชีวิตใดควรจะเป็น A มากที่สุด และคำตอบนั่นก็คือ ข้อที่2ครับงูครับนักเรียนเหตุผลก็เพราะว่าสิ่งมีชีวิตทั้ง3เนี่ยไม่ว่าจะเป็น หนูไก่สุนัขนะครับ ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดครับที่ บริโภคกบเลย นอกจากงูนะครับนักเรียน และสำหรับบทเรียนนี้นะครับเรื่องโซ่อาหารคุณครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า นักเรียนเนี่ยจะนำความรู้นะครับไปใช้ในชีวิตประจำวันสำหรับบทเรียนนี้มีเพียงเท่านี้ครับพบกันบทเรียนหน้าสวัสดีครับ